โครงการอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกหรือการชลประทานมีความสำคัญยิ่งกับเกษตรกร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงตระหนักดีว่า น้ำคือชีวิต ในอดีตพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงกว่า 400,000 ไร่ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำน้ำขังตลอดปี ซึ่งเป็นพื้นที่ดินพรุ สภาพดินเปรี้ยวจัดมีกรดกำมะถันมาก ไม่สามารถทำการเกษตรหรือเพาะปลูกได้ ทำให้ที่ดินถูกทิ้งร้างเป็นจำนวนมาก เมื่อครั้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ทรงพระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2524 ให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสขึ้น เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการศึกษาค้นคว้า วิจัย เพื่อปรับปรุงดินให้สามารถนำประโยชน์มาใช้ทางการเกษตรได้ รวมทั้งหาแนวทางการพัฒนาด้านการเกษตรกรรม ด้านปศุสัตว์และอุตสาหกรรมในพื้นที่ ซึ่งช่วยพลิกฟื้นพื้นที่แห่งนี้ สร้างประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เมื่อวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2524 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำต้นทุน เพื่อสนับสนุนการทำกิจกรรมภายในแปลงทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยกรมชลประทานเนี่ยนะครับได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ตั้งบ้านพิกุลทองหมู่ที่ 6 ตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2525 ก่อสร้างและเสร็จปีพ.ศ. 2526 นะครับ ซึ่งมีระบบส่งน้ำคือคลองส่งน้ำดาดคลองกีดฝั่งซ้าย มีความยาว 1.8 กิโลเมตรและคลองส่งน้ำดาดคลองกีดฝั่งขวา มีความยาว 4.5 กิโลเมตรสามารถเก็บกับน้ำในอ่างได้ถึง 3.73 ล้านลูกบาศก์เมตรทีเดียวนะครับกรมชลประทานนะครับ มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเพื่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ฝั่งขวารวม จำนวน 1,820 ไร่แบ่งเป็นพื้นที่แปลงทดลองของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ308 ไร่และพื้นที่รับประโยชน์ของราษฎรจำนวน 1,512 ไร่ และส่งน้ำไปยังฝั่งซ้ายจำนวนอีก 180 ไร่นะครับ ต่อมาในปีพ.ศ. 2561 กรมชลประทานนะครับได้ดำเนินการขยายผลการใช้ประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำใกล้บ้าน อันเนื่องมาจากราชดำริในพื้นที่ฝั่งซ้ายเพิ่มเติมอีกนะครับรวมความยาว 4.64 กิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่รับประโยชน์เพิ่มเติมในครั้งนี้จำนวน 830 ไร่ รวมพื้นที่รับประโยชน์ทั้งฝั่งซ้ายทั้งหมด 1,010 ไร่นะครับ ปัจจุบันนะครับโครงการอ่างเก็บน้ำใกล้บ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถส่งน้ำเข้าพื้นที่ที่เราขยาย ผลมีน้ำเพียงพอทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี ซึ่งมีพื้นที่ของนายดำหยามินเกษตรกรผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการชลประทานครั้งนี้ด้วยนะครับ
เมื่อก่อนก็รับจ้างแล้วก็มาพักหนึ่งก็มาเลี้ยงกุ้ง เสร็จแล้วก็เลี้ยงกุ้งแรกๆเลี้ยงได้ดีแต่ว่าตอนหลังมันก็เริ่มทรุดเริ่มไม่ดีก็เลยถอยออกมาทางศูนย์พิกุลทองเขาก็มาขุดยกร่องให้ เสร็จแล้วก็ทางชลประทานเขาก็ช่วยเหลือทางด้านน้ำช่วงนั้นก็มีน้ำชลประทานอยู่ แต่ก็มันช่วงแล้งก็ต้องแล้งแต่ช่วงมีน้ำแต่ก็เราไม่มีเครื่องมือเลยอาศัยชลประทานเขาก็ให้เครื่องมือมาเครื่องสูบน้ำมาใช้ อันนั้นยังปลูกผักบุ้งแล้วก็เราต้องการน้ำดูดเข้ามาในแปลง แล้งนี่เราจะไม่มีน้ำชลประทานนี่เขาก็ยกเครื่องสูบน้ำมาให้ถึงที่เลยแล้วก็เราจัดตั้งสูบเอาเองเริ่มทำแปลงผักบุ้งก็เราต้องเริ่มเตรียมแปลงก่อนเสร็จแล้วก็ไถดะประมาณเดือนก็ตัดได้เราก็ตัดแล้วเริ่มต้นก็ตัดไม่ได้มากเท่าไหร่แต่มันก็ค่อยเพิ่มมากเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปทุกวันนี้ทีแรกผมก็ปลูกเฉพาะ ผักบุ้งอย่างเดียวเป็นหลักที่นี่แล้วก็พอผักบุ้งเสร็จ มันมีแบบว่า มีบนคันแล้วก็ปลูกเสริมเข้าไปเพื่อเพิ่มรายได้เพิ่มขึ้นมา แปลงของที่ว่าผมทำอยู่ตอนนี้ก็มีทั้งรายวันมีทั้งรายเดือนและมีทั้งรายปี อันนี้เราจะได้รายวันก็ได้กับผักบุ้งกับผักที่ว่าอยู่บนคัน รายเดือนก็ได้จากผลมะพร้าวกับพืชผล ที่ว่าเก็บเป็นเดือนแล้วก็ปีก็เป็นปลาเพราะว่าจับปีละครั้ง แล้วก็มีเฉพาะมันปูชะอมแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะต้นคูนเหรอระยะหลังนี้ชลประทานเขาก็จัดตั้ง ขุดรางส่งน้ำ แล้วก็ให้มาถึงที่แปลง เมื่อก่อนนี้น้ำไม่เคยเข้าถึงตรงนี้ก็สะดวกขึ้นสบายขึ้นมา มันเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำไม่มีน้ำขาดผมขอขอบคุณในหลวงที่มีโครงการพระราชดำริที่ว่าได้ให้ผมได้เดินตาม ที่ว่าได้ทำโครงการของพระองค์ท่านนั้นผมขอขอบคุณในหลวงมากๆขอบคุณหน่วยงานที่ว่า มาช่วยลุ้นและก็ผลักดันให้ผมได้อยู่ ได้ทำได้มีโอกาส คือทางศูนย์พิกุลทองและชลประทานแล้วก็ประมง แล้วก็ทางเกษตร ผมขอขอบคุณมากๆครับ